Test test พร้อมยังปะเอาเลย สวัสดีครับผมบอสริเวอร์ไซด์แลนด์นะครับผม ทำโครงการอสังหาริมทรัพย์ริมแม่น้ำเพชรบุรีครับผม ประมาณสักเจ็ดปีนะครับที่พัฒนาโครงการริมน้ำเพชรบุรีมาเนี่ยครับ เออ <laughs> แนวคิดเลยครับ ผมเห็นธรรมชาติของริมแม่น้ำเพชรบุรีครับ แล้วก็สายน้ำเนี่ย อาพอดีว่าผมมามาเป็น เขยเมืองเพชรบุรี แล้วก็บ้านก็ติดน้ำเห็นน้ำทุกวัน แล้วก็บรรยากาศ ผมอยู่กรุงเทพนะมองแล้วว่ามันน่าจะ ตอบโจทย์ คนกรุงเทพมากเลยครับ ก็เลยคิดว่าจะต้องพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ริมแม่น้ำเพชรให้โตไปเรื่อยๆครับ เริ่มต้นธุรกิจครั้งแรกเริ่มจากแรงบันดาลใจก็คือตัวส่วนตัวเลยนะครับ เป็นคนชอบ ชอบอ่าธรรมชาติ ริมน้ำครอบครัวก็ชอบธรรมชาติ แล้วก็ชอบความเป็นส่วนตัว แล้วก็ความสะดวกสบายด้วยครับ ถ้าให้เล่าอย่างนั้นก็ต้องเป็นโครงการแรกก่อน โครงการแรกก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก หนึ่งเดือนนะครับ เป็นที่ดินริมแม่น้ำเพชร ก็หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขายหมด โครงการสองก็โดนลูกค้าเจ้าเดียวเหมาหมดเลยครับ โครงการสามนี่ใช้เวลาเปิดสามวัน หมดครับ อันนี้รู้สึกภาคภูมิใจมากเป็นเพราะว่า เป็นโครงการที่ใหญ่ เพราะว่าติดริมน้ำ หนึ่งพันหกร้อย เมตรก็คือกิโลครึ่งครับ หลายแปลงครับ โครงการสี่ก็ คือพูดง่ายๆว่าใช้เวลาอีกหนึ่งเดือนหมดอีกครับ โครงการห้าก็หนึ่งเดือน ใช้เวลาแป๊บเดียว แต่ว่าไม่ใหญ่มากโครงการห้าเนี่ยไม่ใหญ่มาก ส่วนโครงการหกเนี่ยขึ้นระหว่างหกกับแปดนะครับหกเนี่ยก็ไม่ใหญ่มากเท่ากับโครงการห้าก็หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ส่วนโครงการที่รู้สึก ประทับใจก็ต้องเป็นโครงการแปด เพราะว่าหนึ่งตัวผมเองเนี่ยผมชอบ สถานที่ location ของโครงการแปดมาก ผมก็เลยรู้สึกประทับใจที่สุดก็คือโครงการแปด ส่วนโครงการเจ็ดตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะที่เปล่านอกนั้นทุกโครงการ หนึ่งถึงแปดเนี่ยมีขายหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแค่เจ็ดเหลืออยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ที่ดินเปล่านะครับผม ส่วนโครงการสิบ ก็หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็รู้สึกชอบมากเหมือนกันเพราะ location ดี รู้สึกว่าจะหยุดไปประมาณสัก สองปีครับสองปี จากเวลาที่ทำงานนะครับ ผมก็เต็มที่เพราะส่วนมากนะครับ ผมจะคุยกับลูกค้าแล้วก็ทุ่มเวลาแรงกายแรงใจให้กับงานเนื้องานทั้งกลางวันและกลางคืน จนรู้สึกว่าผมจะต้องพัก แล้วก็ให้เวลากับครอบครัวทั้งลูกสามคนนะครับ ก็เลยหยุดไปประมาณสักสองปีครับผม หลังจากที่ผมหยุดพัก ผมก็ได้ใช้เวลาไปกับครอบครัว ได้ท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆนะครับ ผมก็มองอยู่ว่าธุรกิจอะไรที่จะทำให้ผมได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวไปได้ครับ แตกต่างแน่นอนครับ ผมว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่ของผมเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนจะต้องชอบแน่นอน ก็คือพูลวิลล่าริมแม่น้ำเพชรบุรีเพื่อการลงทุนครับ ขอบอกเลยนะครับว่าบ้านพักพูลวิลล่าที่ เอฟ ซี ทุกคนจะได้เห็นเนี่ยนะครับ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเพชรบุรี ซึ่งเป็นที่เดียวและที่แรกของแม่น้ำเพชรบุรีครับผม ขอฝากสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กำลังหมดไฟ หมดไฟไม่ใช่จุดจบ มันเป็นแค่ช่วงพักแบต พอชาร์จเต็มเมื่อไหร่ คุณจะกลับมาแรงแน่นอนครับผม และเจอกันเร็วๆนี้ครับผม